โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมเป็นใครผมชื่อการฟรีโต๊ะกันทุกคนนะ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นมินิเกมแปะแข็งกับกลุ่ม
อุ้ย
YH นะทุกคนมินิเกมนี้มันเล่นไงอะทุกคน
เออ
เฮ้ยจะเงียบกันทำไมวะเอ้ย
<laughs> วันนี้เราจะเล่นวิ่งไล่จับใช่ไหมก็แปะแข่งไงพอก็เหมือนแปะแข่งอ่ะก็เหมือนแปะแข่งที่เราเล่นกันในชีวิตจริงก็คือแปะคนหนึ่งใช่ไหมคนหนึ่งมันก็จะแข่ง
ใช่ มันแปลแข็ง แล้วเด็กเขาจะเข้าใจไหมพี่บอกแปลแข็งชีวิตจริงเนี่ย
ก็คือแบบแปะแข่งใช่ไหม
พี่ต้องอธิบายให้ละเอียด
ก็คือสมมติถ้าเราแปะแข่งคนหนึ่งใช่ไหมคนนั้นก็จะแข่งใช่ไหมนั่นแหละ
ฮะพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะมีคนแปะใช่ป่ะล่ะคนที่แปะแข็งอะถ้าแปะหนึ่งคนมันต้องเพื่อนเพื่อนเราจะแข็งแบบเดินไม่ได้อะเราก็ต้องแบบไปยืน5
เออ ใช่
วิอะไรเงี้ยมันถึงจะกลับมาเดินได้
ใช่
ก็คือง่ายๆก็คือจะมีคนมี hunter คนหนึ่งแล้วก็ต้องไปไล่ไปแปะคนอื่นเนี่ยให้คนอื่นแข่งแล้วปุ๊บแล้วพอฝ่าย survivor เนี่ยแข็งหมดปุ๊บก็จะ hunter ชนะถูกป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ต้องเบียวเป็นน้ำแข็งนะครับมาเรามาเล่นกันดีกว่า
เบียวไม่ใช่เบียว
ป่ะเริ่มเลยป่ะ
เริ่มเลยดี
ขอโทษครับ
เราต้องบอกไหมว่านี่อยู่กับใครบ้างเนี่ยบอกไปยังบอกแค่กลุ่มอ่ะ
กว่าทุกคน
บอก
อ๋อตอนนี้เราอยู่กับ DZERO นะครับ 4RZ ฟรีโตเซนพี่หมิวพี่วิกินะครับ แล้วก็เบบี้แรมแล้วก็ริปเปอร์ครับเบบี้แรมก็ช่างของมันเถอะไม่มีใครรู้จักหรอก มาเล่นกันดีกว่าทุกคน
ไปเริ่มเลยเริ่มเลย กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะใช่ไหม
ขอสัก100,000ไลค์นะทุกคนคลิปนี้ไป
ใช่ใช่ใช่ โอเค คือตอนนี้มัน
โอเคทุกคน
จะไม่บอกนะครับว่าใครเป็น เราต้องเนียนๆกันเอง
คนที่วิ่งตามคนอื่นอ่ะมีสิทธิ์เป็นศูนย์นะครับเหมือนเบบี้แรมอะไรเงี้ยผมว่า
ใช่
เฮ้ย
เลสว่ะ
มันต้องตามผมมันดูพี่หมิวตามผมดิ
เฮ้ยไอ้มิวไอ้มิว
พี่หมิวเป็นพี่หมิวเป็น
พี่มิว
เอ้ย
เดี๋ยว
คุณแรมผมมาแล้วผมไม่กลัวหรอก
เฮ้ยไปไกล
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
ทำไม
เป็น
เอ้าเหลี่ยม้
เป็นไอ
ใครอ่ะ
พี่ดีพี่ไปเหลี่ยมเลยเหลี่ยมอ่ะ
เอ้า
เอามาช่วยหน่อยเร็วมาช่วย
เอ้า
เร็ว
หน่อย
ผู้ชายเป็นสักไม่มีผู้ชายเหลือในโลกเนี้ย
ๆโอ้โห
เอ้า
เราแพ้มันเร็วเกินไปเหรอวะ
เฮ้ยเร็วเกิน
อะไรวะทำไมเร็วจังแล้วทำไมผู้ชาย
นั่นดีทำไมเร็วจัง
ไม่เหลือผู้ชาย
พี่หมิวมันเป็นเพราะพี่ทำให้ทั้งโลกต้องแตกแยก
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยทุกคนโคตรเร็วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขา ผมนึกว่าพี่อยู่เป็นเมื่อกี้
เร็วเกิน
โอ้แล้วดูพี่หมิวอ่ะวิ่งเหมือนกับว่าพี่หมิวเป็นเลย
เฮ้ยแป๊บนึง random
ไอ้เป็น map พี่เป็น
เออพี่หมิววิ่ง
map เป็น map เป็น
random random
จริงอ่ะ
map
random map random map
เอา random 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 เฮ้ย map นี้ใหญ่มากมันไม่ใหญ่มากผมบอกเลย
เข้าใจไหม
อุ้ยแบบอะไรอ่ะ
ไม่ใหญ่เลยนะก็เล็กเหมือนกัน
มันไม่ใหญ่ อะไร
ฮะ
ฮะ
หมายถึง
อ่า
แบบอะไรของมึงเนี่ย
ใครเป็นไม่รู้นะ
ครับผมอยู่ในถ้ำนะครับถ้ำขุนน้ำนางนอน
เฮ้ย
ไม่ไม่ต้องตามมา
<laughs> ทำไมมันแปลกๆวะ
ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา
แล้วจะตามมันมาทำไมวะเฮ้ย
ไม่ต้องตามมา
เอ้า
เฮ้ยโดนแล้วเลส
ไอเลสเป็นเหรอ
เอากูเป็นเหรอ
เอ้าไอเลสเป็น
เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้าเป็นยังไม่รู้เลยว่าเป็น
ไม่อย่าเลสอย่าไม่เลสรู้ตัวเอง
ผมไม่ได้ว่าผมเป็น
ถ้าเราไม่ช่วยเพื่อนใช่ไหมเราก็จะโดน
เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นคุมโซนเล่นคุมโซน
เอ้ยใครเปิดชื่อเราต้องปิดชื่อด้วยดิมันจะได้สนุก
เอาเล่นมาตรงนี้ได้ไงเอา
ไอ้คุมโซนไม่รู้
วิ่งหนีอยู่
แรมเดี๋ยวลองให้แรม โอ้โห
คุมโซน
น่ะ
ทำไมจบเร็วกันจัง
เอาเรียกว่าอะไรคุมโซนรู้จักอ่ะ
ไม่นะคุณแรม
เราต้องเปลี่ยนชื่อด้วยป่ะผมว่าถ้าเปิดชื่อมันก็เห็น
คุมโซน
เออ
<laughs>
เฮ้ยใครใกล้ตายแล้วใครใกล้ตายแล้วเดี๋ยวไปช่วยคนแรก
ผม10 วิ
นั่นแหละหายไปแล้วหนึ่ง
9 8
เฮ้ยมันเร็วเกิน
7 6 5 4
แรมเดินมาดิแรมอ๋อไม่ใช่
เดินได้ยังไง
ตายโอ้ยคุณแรมอยู่กี่วิวะ
ผมเหลืออีกห้า
โอ้ยตกน้ำ
เหลือใครเหลือใครอ่ะเอ้า
ตายหมดแล้วพี่
เอ้า
ผมได้ที่แอบแล้วผมว่าผมได้ที่แอบแล้ว
เออเออแน่ปิดชื่อแล้ว
ไม่เห็นที่ว่าผมบอกเลยผมเนียนมากๆผมแค่นั้น ไม่มีใครหาผมเจอ
มีคนหนึ่งที่ไม่แอบอ่ะ
ใคร
เขากำลังวิ่งหาคนอยู่ไม่รู้
ผมเป็นคนแล้วทำอะไรในบ้านอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ทำไมกูโดนเอากูโดนอะไรเนี่ย
คุณแล้วออกจากบ้านมาทำไมคุณแล้ว
แรมเป็น
โดนอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้คุณแรมเอ้ย
แรมเป็น นายวิ่งเข้าไปในบ้านแรมเอ้ยเอ้ยเข้าไปในบ้านเข้าไป
ใช่หรอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ในบ้าน เข้าไปในบ้านไปช่วยฟีโต้เร็วเร็ว
อุ้ย
ไม่ผม
เร็วเร็ว
โอเค
อยู่นอกบ้านผมอยู่นอกบ้านผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยฟีโต้เลยมันไล่อยู่
ว้าย
โอเคโอเคผมไม่ช่วยผมกำลังหา
สี่แข็งให้หมดทุกคนต้องแข็ง
ไอ้ตายตาย
ว้าย
นานาวิ่งไปนานาวิ่งไปเออเฮ้ยเนี่ย
พี่หนูโดนแล้ว
โอ้
เออ
ยตาย
เออ เออ
อะไรเนี่ย
เออ
ทุกคนต้องแข็ง
What the fuck
<chuckles>
What the fuck
นานาวิ่งไป
หนูตายแล้ว
เหลือใครเหลือใครบ้างเหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
<chuckles>
เอาเหลือใครเนี่ยเลสไปช่วยดิเลสเลสมันไล่อยู่เนี่ยเลสไปช่วยดิ
อะไรวะน่ะ
เอาเลยไม่รู้เรื่อง
เลสเร็ว
คืออะไรอ่ะ
ไอ้เลสโอ้โห
แล้วมันตายแค่ไม่ดี
ไอ้เลส
เอ้ยไอ้แรมแรมแรมจะตามมา
ผมอยากให้ทุกคนแข็ง
ไม่อยากแข่งไม่อยากแข่ง
เฮ้ยเลส
ไม่เอาไม่เอา
เลสวิ่งไปขวาดูวิ่งไปซ้าย
โอเคผมอยู่ใกล้ผม ไอ้ติด
โคตรเท่อะ
ไอ้ติดเฮ้ยวืบวืบวืบเต็มจุกวัตเตอร์โรบอกเทอร์วาเลนเกมเมอร์
เอ้ยหัวติดใบไม้
โว้
โอ้โห
เอ้ยแล้ว เลิกตามกูดิ เออวืบวืบโอ้ยติดไปไป
เอ้ย
<chuckles>
เนี่ยตายตาย
เลสอยู่ไหนเลสเลส
ใครวะ
เลสมาในถ้ำ
ติดไอ้
เลสมาในถ้ำเลสมาในถ้ำ
คือสเต็ปของ Valorant นะครับ
ทำ ไอ้เฮ้ย
วิ่งมาในถ้ำวิ่งมาในถ้ำวนวน
ทำไหนวะ
วนไปเรื่อยๆวนเป็นวงกลมวนวนวงกลม
ทำไมไม่ได้วะ
วิ่งมาวิ่งมา
เอาอย่า
เลส1 นาที
พี่อยู่ในถ้ำ
โอเค
อยู่ในถ้ำไม่ดีอยู่ในถ้ำไม่เฝ้าดิไม่เฝ้า
รถแรมรถแรมมันอยู่ไหนวะ
อยู่ของผม
ไม่ตรงไหนอ่ะไม่สมมติถ้าวิ่งไปเจอก็ตายเลยนะ
พี่ต้องวิ่ง หยุดเฝ้ากูดิ
<chuckles>
ตรงไหนวะ
เลสเสียงหลงแล้วอะ
พี่ดีพี่ดีลองวนมา
อยู่ไหนถ้ำ
พี่ดีตอนนี้สวยสวยสวยพี่เดินมาตอนนี้คุณคิดว่าบายบายสู่กิจวันที่ดี
หรอ
เรารู้ว่าพี่จะมาทางนี
เหลือคน้เดียว
โดนอะไรป้าเราแรม
โดนดิสโลว์ไง
โอ้
แมว
โคตรเร็วโอ้โคตรเร็ว
<chuckles>
โอ้โคตรเร็ว โคตรเร็วเลย โอ้ย
<chuckles>
เอ้
เอาหาไม่เจอหาไม่
โค
ย
เจอเอ้ย
ตรเหลี่ยมเลยคุณแล้วมองขวาหลังแล้วขวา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 
<chuckles>
ผมหาไม่เจออะแบบใหญ่มากเลย
แล้วข้างหน้าข้างหน้า ซ้ายไปไหนเลย คุณแล้ว
ผมมองไม่เห็นอ่ะ
เดิน พี่โต๊ดทำจนหน้ามันใสแล้วอ่ะเพื่อน
อืม อืมคุณแรม
ใครเป็นวะ
อ้าว
กูว่าแล้ว
อ้าว
อ้าว
โอเครู้แล้ว
กูว่าแล้วว่าคุณแรมกับพี่เหมียว
ดูแล้วพี่หมิวแล้วพี่หมิวเลย
โอ้
กูว่าแล้วคุณแรมกับพี่เหมียว
พี่หมิว พี่หมิวเลยพี่หมิว
แม่บ้านกับแรมเป็น
นะมันต้องเรียกกูแม่บ้านกูบอกเรียกกูมึงยังเรียกกูแม่บ้านอีกกูแปะจริงๆนะ
แม่บ้าน
คุณเลนจะตามผมนะช่วยพี่หมิวดิ
เอ้ ยผมเดี๋ยวผมไปดักเดี๋ยวผมไปดัก
เลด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 
นานาช่วย
ว้ายว้าย
เฮ้ยติดหิมะหิมะโง่
ว้าย โอ้ยช่วยด้วยแป๊บนึง
เอ้ย
ทำไมมันช้าจังวะโอ้โห 5 วิมันนานขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้ยติด
อ่า
เฮ้ย
ติด
โอ้เกือบตายเกือบตาย
รอแล้วรอแล้วไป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 
มันติดหิมะ
มาแล้วมันมา
ช่วยด้วยอยู่นี่
พี่โต๊ดจะไปไหน
ว้าย
ทำไมมันติดอะไรเนี่ย
แหว แหวแหว
เย่วิ่งไวเลย
พี่หมิวช่วยผมด้วยพี่หมิว
พี่หมิวพี่มาดักตรงนี้ดิพี่หมิว
จบ
เฮ้ยเล็ดเล็ดขึ้นไปได้ไงวะ
พี่หมิวพี่อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วไอ้ไอ้ไอ้เอาดิเอาดิ ไอ้
<laughs>
โอ้ยติดติดติด
นึกว่าเดินผ่านแล้วมันจะได้แต่นี่มันต้องรอ5
แหวน
วิอะมันยากเกินไปอ่ะ
แหวนแหวนแหวนโอ้ยติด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 โอ้ย
ไหน ติดฮิตเลยเนี่ย
มันมีปรับเวลาปะ
คนเดียวเหอะ
ปรับเวลา
เฮ้ย
พี่โจได้เป็นนักตายเพื่อน
ยังเลยเพื่อน
ตานี้ไง
เฮ้ย
ยัง
เออตอนนี้ตอนนี้ไงตอนนี้ไงไอ้นี่ฆาตกรสองคนป่ะสองคนเดียวนะไม่ต้องตามมา
ผมรู้สึกสงสัย
อะไร
ใครเป็นวะ
นานาไม่ได้ตามมาบอกคุณแล้วไม่ชอบหน่อย
คุณแรง
ไม่อะไรมันก็เป็นแน่นอน
คนเดียว
เออว่ะลืม
คนเดียวฮัลโหล
ทำไมเลสลอยด้านบนวะ
ระวังหลังด้วยนะ
เลสมันตัวลอยอ่ะ
นี่อยู่ข้างบนวะน่ะ
เลสมันลอยอ่ะมันช่วยไม่ได้
ขึ้น ต้องปีนต้องปีนต้องมันเคยได้มันต้องปีน
อุ้ย
คือเอออย่างนั้นแหละ
เออช่วยไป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 
สวยเพื่อน
เออ
ไปละไม่อยู่ละสวยทำดีนี่มีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่าไอ้ส้ม
เอ้า แล้วโยนลง
เออ
อะไรอะไรเอ้ย
แล้วใครโยนรองเท้าให้ฆาตกร
ติดติด เอา เฮ้ยเอาจืบ เฮ้ย
ช่วยด้วย
รออยู่รออยู่เร็วไม่ใช่รออยู่
เละ เละ อุ้ยขาสั้นมากเลยอ่ะ
เรื่องหิมะไม่หิมะ
ไอ้เตี้ยเอ้ย
นี่
วืบวืบไป
อุ้ย
ถามว่าตัววันเนี่ยเรากูตาย
คุณแล้วอยู่ไหนวะ
ไปทศรอดอยู่ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนสโลไปดิโดนสโลไปดิ
เฮ้ยใครโทรเฟซมาใครโทรเฟซมา
พี่หมิวเร็ว
คือมึงก็แค่ตรงเนี้ย
อยู่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
พี่ดีผมขอรองเท้าเอาไม่ตายโอ้ยพี่ดีมันจะตาย
ขโมยรองเท้า อะไรวะอะไร ให้ไปแล้วให้ไปแล้วมันได้รองเท้ามันได้รองเท้าไอ้ต้น
เอาดิเอาเลยดิเอาเลยดิเอาเลยดิ
เฮ้ย
ไม่ตายแล้ว
แห
ทำไมไม่ได้เลย
วนแหวนแหวน
เฮ้ยรองเท้าอ่ะรองเท้ารองเท้า
ไม่ทำไมมีรองเท้ากันหมดเลยอ่ะ
เอ๋
อันนั้นนะเก็บรองเท้าเอง
แย่อะไรอย่างเงี้ยแย่
เก็บรองเท้า
แง่
แย่แล้วเลย
เฮ้ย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 
ออก ไม่เออวะ แหม เก็บรองเท้าใจเอง
ช่วยมันด้วยช่วยมันด้วย
แง่อุ้ยไม่ถึงอุ้ยขาสั้น เล่นในโซนดีกว่าเล่นในโซน
ได้อะไรวะเนี่ย
คุมโซนอะไรวะ
ฆาตกรกากไงคุมโซน
เฮ้ยผมอยากดูอยากลองอยากลองอยากลอง
เอ้ย
อยากลองหน้าหันมาหน้าหันมา
เฮ้ยไอลิสช่วยดิ
โอ้ยไม่โดน
จะตายแล้วนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ตายแล้วนะ
เออ
ตาย
เฮ้ยไอ้
ลาก่อน
ว้ายโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยใช่ไหมโทษโทษโท่ษ
ไม ตายขา
16 วิ16 วิ16 วิ
ว้ายอุ้ย
16 วิ16 วิ16 วิ
จับใครดีวะ
ติดติด 16 วิ16 วิ16 วิ 16 วิ 10 วิ10
ว้าย
วิแล้ว10 วิ10 วิ
เอ้ยเล่นเล่นวิ่งเลย
เออแหม
เอ้ย
จบ
ฆาตกร
อ่ะ
โอ้แล้วประเด็นมันขึ้น
โอ้โห
innocent เนี่ยมันขึ้น innocent ให้ผมแล้วมาละผมบอล
อ่ะ ไม่เป็นแล้วหนึ่งอ่ะไม่เป็นแล้วหนึ่งอ่ะ
เออเหมือนกัน
อืม
ไม่เป็นนั่นหนึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ไอ้คนเหมือนกันไม่
เฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้
มานะมันชักตามมา นานากับฟีโต้แล้วก็นานาพี่
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
อืมอืม
นานาฟีโต้พี่ดี
โอ้โห
เดินเป็นบอยแบนด์สามคนเลย
ด้วย
นา
บอยแบนด์อะไร
ผมอยากรู้ว่าถ้าฆาตกรห้าคนจะเป็นยังไง
เราต้องดักคุณแล้วสามมุม
อยากรู้
นี่อยู่แล้วคุณโดนจับคุณแล้วคุณแล้ว
กูแล้วจบเร็วกูแล้วเดี๋ยวไปสวรรค์แล้วกูแล้ว
จบ
อ้าว
easy
ตัวเดียวคนเดียวเหอะคนเดียวเหอะ
มันก็วิ่งวนได้อะ
ใครเป็นอ่ะ
มันไม่มีไม้ให้กูพับหรอ
สะพานเนี่ยโคตรดีเลย
คนละเกมกันไหม
พี่นั่นคนละเกม
ผมว่า
ไม่ใช่ฟีโตแล้วมันจะเป็นสัญชาตญาณการสังเกตไม่ใช่ฟีโต
เออ
แล้วถ้าฟีโต๊
เลยหนึ่งไม่ใช่ฟีโตไม่ใช่
แต่พี่ขึ้นมานี่ผมขำนะ
ไม่ใช่ฟีโตแน่นอน1,000,000%
โอเคพี่หมิว
ผมก็ว่าไม่ใช่พี่ดีเหมือนกัน1,000,000%
ใช่
พี่หมิวพี่ทำอะไรผมน่ะพี่หมิวเอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
ไม่ใช่ฟีโต๊ 1,000,000%
ไม่ใช่ปีต้น
ฟีโต๊1,000,000%ผมบอกนะถ้าไม่ฟีโต๊ขึ้นมาผมไปขำนะเนี่ย
ขำไหมขำไหมเฮ้ยอย่าเฝ้าดิอย่าเฝ้าดิไม่ได้
โอ้ยโต๊ะยืนนั่นเลย
เออไม่เฝ้าก็ได้
เฝ้าแต่คุมโซนคุ
ฟีโต๊อยากเฝ้าดิเนี่ยฟีโต๊
มโซนคุม
คุมโซน
ได้เปิดศพได้
โซน
คุมโซน
หยาน่ะคุมโซน
พี่ตุ๊บ
ว้าย
คุณนานะเอาลงมาเร็วคุณนะ
เออ
ว้าย
ไปตก
เอ้ยอยากคุมโซนนี่ให้กูเล่นหน่อย
ฮ่าฮ่าลีลาก่อน
ว้าย
ไอ้หลาวีเอ้ย
เอ้ยอะไรอะไร
โอ้ยโดนแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวใครวะ
ไอ้ไอ้โอ้ย
เออเอามันตกแล้ววะเนี่ย
ป้าตาท้ายป้าตาท้ายตาท้าย
ทำไมมันตกมาเลยวะ
เดี๋ยวตาท้ายตาท้าย
โดนนานาดัน
มันเอาขึ้นไม่ได้อะ เอ้ยเราเดินเช็คได้ไหมเดินไปหาตัวคนอื่นอ่ะ
นี่ อย่ามาใกล้กู
เดินไปหา
เดินเช็คไปเดินเช็คเอ้านานาเป็น
เลนไหมล่ะเลนล่ะ
นานาเป็นเหรอวะ
นานาเวน
อีกแล้วทำไมนานาเป็นบ่อยจัง
เลสเป็นเลสอย่าตามเลสอย่าตามเราเลส what the fuck
บอกแล้วไงเป็นลูกเจ้าของคนสร้างแมป
เป็นโคตรบ่อยเลยไอ้นานวยน่ะอะไรเย่ดอยกี
โอ้
ไม่อย่าดันอย่าดัน
มาฟ้า
โอ้ยอ
วิ่งเดียว
ยู่กันหมดเลยอยู่กันหมดเลย
จับได้ก็มาจับสิอีไฟ
เขาว่า
แค่พี่บอกผมก็รัก
โอ้ เอาว่ะ
แล้ว look into my eye
มันท้า ว่ะ มันท้าว่ะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิหูหูก็มาดิก็มาดิ
ว้าย
อ้าย
ก็มาดิหูหู
เฮ้ยใคร
อุ้ยตก
เฮ้ยเฮ้ย
ดีวะ
ผมอยากโดนพี่นานาสะกิดปากอะครับได้ปะ
หุบปากไปก่อน <chuckles>
ก็มาดิเย่ดอยกิมาฟาก
<chuckles> เลดถ้าไม่เงียบจะต่อยนะ
ไอ้ทุกคน โลกกัน ร้องพี่
เฮ้
<chuckles>
นานาไหม
ยโดน
โลกกันร้องพี่นานา
แย่แล้วเยอะปะ
โอ๊ย
ไอ้พี่โต้ขอทักบทเพลงดิ
อุ๊ย ใครอยู่บนสะพานอะ
ไม่
เฮ้ย
ใครอะ
โอ้ยตก
ไม่
ไม่
โต๊ะจะมาทางนี้ทุกคนจะมาทางนี้
เย่ดอยกิมฟากโอ้ย
<chuckles> <laughs>
ว้า
<chuckles>
เฮ้ย
กาฟิวมาช่วยกูเร็ว
กาฟิลเกมมิ่งมันต้องช่วยเลสอะวะ
โอ๊ยขำ
มาดิก็มาดิฮุกฮุกก็มาดิ
มันต้องช่วยเลสอะวะ
ก็มาดิ
ปุ๊บ
ก็มาดิฮุกฮุก
โอ๊ย ไม่ได้ว่ะ <chuckles>
จุกมาสเตอร์
นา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  นานานา
อะไร อะไร
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮุกฮุก
<chuckles>
ก็มันอยู่หู
ก็มาดิ ก็มาดิฮุกฮุกก็มาดิก็มาดิ
โอ้ยโห
อุ๊ย 10 วิเอง
ก็มาดิ ก็มาดิฮุก
โอ๊ย
เย่ดอยกิมาฝากไม่สนใครมอง
อุ๊ย
โอ
ยังไงแกพี่บอกหนูว่ารัก
้มา
<laughs>
So look
<chuckles>
เย
into my
้
อุ๊ยยากจังเลยอะ
eye
จบไปครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะกดติดตามช่อง
อืม
ฟรีโตดีซีโร่นานาเบบี้แรม เลสหมิวครับผมโอเค
คิดว่าไม่มี energy
บ๊ายบาย บ๊ายบายกดไลค์กันเยอะนะครับผมครั้งหน้าอยากทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยบ๊ายบาย
ไม่มี energy แหกปากกับ energy หมด บ๊ายบายบ๊ายบาย
เย่